สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินของโลกนะครับแล้วก็ในบ้านเราด้วยนะ สภาวะกบจำศีลในฤดูแล้งเนี่ยนะครับเป็นคำเปรียบเทียบนะการปรับตัวอยู่รอดนะของผู้คนในสภาวะ Great Depression นะที่จะต้องมีจิตใจที่สงบตั้งมั่นแล้วก็ใช้ปัญญา นะครับในการ แก้ไขปัญหาให้ผ่านพ้นลุล่วงไป นะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับใครยังไม่เข้าใจ Great Depression คืออะไรเนี่ยนะครับพูดย่อๆสั้นๆนะ Great Depression ก็คือสภาวะที่เศรษฐกิจ โลกนะหรือประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยมันมีการเติบโต นะจริงเนี่ยต่ำกว่า ค่าการคาดการณ์หรือแนวโน้มนะที่นักเศรษฐศาสตร์ นะครับได้คาดการณ์เอาไว้ นะการที่มันเติบโตจริงเนี่ยต่ำกว่านะค่าคาดการณ์มันทำให้เกิด gap นะ gap นี้เขาเรียกว่า depression gap นะแล้วถ้านานไปเรื่อยเนี่ย gap นี้มันไม่ถูกปิดก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็เรียกว่า Great Depression ก็คือสภาวะเศรษฐกิจที่ ฝืดตกต่ำนะซึมนั่นเองนะซึมมากๆนะแนะนำนะครับไปดูคลิปเก่าๆผมนะย้อนกลับไปดู มันความสุ่มเสี่ยง Great Depression นะครับที่หนักขึ้นกว่าเดิมเนี่ยนะในนับจากนี้ไปประมาณ 5-6 ปีคือ 2025 ถึง 2030 นะ จากข้อมูลการคาดการณ์ของธนาคารโลกก็ดี นะแล้วก็จากธนาคารนะพัฒนาแห่งเอเชียก็ดี นะอย่างในบ้านเราเนี่ยนะเขาก็คาดการณ์ว่า GDP ของไทยเรานะการเติบโตเนี่ยจะต่ำลงกว่า นะที่คาดการณ์ในปัจจุบันเนี่ยนะ อย่างปีนี้เขาอยากคาดการณ์ว่าเหลือเพียงแค่ 1.8% นะในปีหน้า 2026 นะ จะเหลือ 1.6% คือมันยิ่ง บ่งบอกถึงสภาวะ Great Depression ที่หนักขึ้น แล้วก็ธนาคาร UOB นะ เขาก็มีการคาดการณ์นะความเสี่ยงด้วยนะ ถ้าเราโดนภาษีการค้าของสหรัฐเนี่ยเกิน 20% เนี่ย การเติบโต GDP ของเรานี่ติดลบเลยนะเรียกว่าถดถอย มันก็คือเป็นการซ้ำเติมภาวะ Great Depression นะครับในช่วงแล้วตั้งแต่ 2025-2026 เป็นต้นไปมันจะหนักขึ้นเพราะว่าการเติบโตของมันต่ำกว่าค่าคาดการณ์นะครับยิ่งมันต่ำลงยิ่งติดลบเนี่ยนะสภาวะ Great Depression ยิ่งแย่นะ ก็มาจากสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงใหญ่นะ ในช่วงนี้นะครับก็คือสงครามภาษีการค้าของสหรัฐ ที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ แล้วก็การต่อสู้นะแย่งชิงอำนาจทางเศรษฐกิจการเงินและภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับของมหาอำนาจโลก แล้วเรื่องของการ disrupt ทางเทคโนโลยีนะที่ผมพูดไปแล้วอย่างพวก AI นะปัญญาประดิษฐ์นะครับเรื่องของ robot หุ่นยนต์ นะครับเป็นต้นนะที่มันทำให้เกิดระบบอัตโนมัติต่างๆนะทำให้เกิด Smart City Smart Home Smart Farm Smart Factory เนี่ย นะมันก็ทำให้ เกิดการ disrupt นะแล้วก็ทำให้เกิด อาจจะตกงานว่างงาน มากขึ้น นะไม่ก็ซ้ำเติมนะสภาวะของ Great Depression นะ แล้วก็สภาวะการติดกับดักหนี้สินทั่วโลกนะครับ ของทั้งรัฐเอกชนแล้วก็ทั้งประชาชน มันก็ทำให้กำลังซื้อหด นะกำลังซื้อมันลดลง นะ อาจจะมีการชักดาบหนี้ด้วยนะ ต้องติดตามดูนะใน 5-6 ปีนี้ มันสภาวะ Great Depression ใน 2025-2030 เนี่ยก็คือสภาวะเศรษฐกิจฝืดเคืองมากทั้งโลก และในบ้านเราเลยนะครับ ซึ่งมนุษย์ในยุคนี้นะจึงต้องรับมือสภาวะ Great Depression นะด้วยจิตใจที่สงบ ตั้งมั่นและใช้ปัญญานะ ซึ่งตรงนี้ผมมีความหมายก็คือไอ้ภาวะกบจำศีลเนี่ยคือความหมายแบบนี้ นะท่านต้องรับมือสภาวะ Great Depression ด้วยจิตใจที่สงบตั้งมั่นและใช้ปัญญาเคลื่อนไหวให้น้อยนะครับหมายถึงว่าทางกายภาพการลงทุนการกินใช้บริโภคก็ให้มันอยู่พอดีพอดีนะ และรวมถึงจิตใจด้วยนะก็เคลื่อนไหวให้น้อยคือฝึกสติฝึกสมาธิกันบ้าง นะคนที่ไม่มีสติสมาธิเนี่ยคิดอย่างเดียวแก้ไขปัญหาคิดไม่ออกนะมันไม่มีพลัง มันกลายเป็นความฟุ้งซ่านไปนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเคลื่อนไหวให้น้อยทั้งทางกายภาพหมายถึงว่าการ กินน้อยใช้น้อยแต่ไม่ใช่ไม่ใช้นะเดี๋ยวเงินไม่หมุน จิตใจก็ต้องมีความสงบตั้งมั่นต้องมีสติสมาธินะ เพื่อสะสมพลัง เป็นฐานของการใช้ปัญญาทำความรู้ความเข้าใจ Great Depression เพื่อรู้วิธีทางออกทางรอดนะ เราจะต้องไม่ปล่อยจิตใจฟุ้งซ่านนะครับจิตตกหดหู่ท้อแท้ท้อถอย แต่ต้องฝึกจิตให้เกิดความสงบตั้งมั่นให้ได้เสียก่อนเพื่อสะสมพลัง ในการใช้ปัญญาต่อไป นะมันจะเชื่อมโยงกันนะงั้นใครที่ติดตามช่องผมมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการฝึกจิตใจด้วย ต้องหมั่นทำเป็นประจำนะครับในทุกวันอย่าได้ขาดนะเพื่อใช้ปัญญาแยกแยะเหตุปัจจัยต่างๆทางโลกนะของ Great Depression และสุดท้ายเนี่ยเมื่อท่านสงบ จิตตั้งมั่นนะเป็นสมาธิสะสมพลังนะเพื่อเป็นฐานของการใช้ปัญญาเนี่ยท่านก็จะมองเห็นทางออกเฉพาะตัวของแต่ละบุคคล แต่ละคนอาจจะมีทางออกไม่เหมือนกันนะเป็นทางออกเฉพาะตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งมันอาจจะไม่จำเป็น นะต้องเหมือนกัน เพราะว่าแต่ละบุคคลมีความแตกต่างกันในทักษะ ความสามารถที่ไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อจิตใจเราสงบตั้งมั่นมันมีพลังถ้ามันนิ่งพอเนี่ย เวลาไปพิจารณาด้วยปัญญาถึงเหตุปัจจัยนะครับในสภาวะ Great Depression ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย ท่านจะรู้ทางออกเห็นทางออกด้วยตัวท่านเองซึ่งไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่นเพราะว่าแต่ละคนมันมีทักษะความรู้ความสามารถแตกต่างกันนะ บริบทไม่เหมือนกันนะจะเป็นทางออกแบบโหเหมือนกันหมดเลยนี่เป็นไปไม่ได้ มีแต่ถ้าเกิดภาพรวมๆก็คือท่านต้องไปรักษาสมดุล3ด้านในสมการการเงินให้ดี รายได้รายจ่ายเงินเก็บเงินออม นะแต่ถ้าเกิดส่วนอย่างอื่นที่ทำให้ พัฒนาขึ้นดีขึ้นเนี่ย นะท่านจะต้องมีความสงบตั้งมั่นนะจิตที่มีพลังแล้วใช้ปัญญาในการมองออก ก็จะผ่านพ้นไปได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ